เอาละครับท่านผู้ชมครับออกมาแล้วครับ
โอ้ ยเก่งจังเลย รถคุณกำภู
ออกมาแล้วครับ
เบาะทั้งเบาะเลยค่ะ
นี่นะครับ ไข่น้ำปลาหกใส่ก็มาที่ร้านเรา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันน่าจะหกอยู่แถวๆเนี้ยแล้วก็ไหลลงมาตรงแอ่งเนี่ย
ไป พี่กำภูฝากน้ำปลาไว้ขวดหนึ่ง
โอ้ พอครับพอแล้วครับ
งานเข้า
งานเข้า ก็ไปแหลมฉบัง เสร็จแล้วก็ไปซื้อน้ำปลา แหมจะวางข้างหลังก็กลัวมันแตก เอามาวางข้างหน้า
ก็เรียบร้อยดิ
ฝาฉีกหกไปครึ่งขวด พี่ตุ๊กลอง ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันเนี่ย
หอมไหมคะ
มันหกตรง
โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ใต้เบาะ
น่ากินเลย
นะ ใต้เบาะของคนขับนู่นน่ะเมื่อวานนี้นะ ผมก็พยายามทำยังไงวะ นี่ไป
โอ้มันเลอะพรมด้วยนี่
อ่านรีวิวใน ต่างๆที่เขาไปถามกันเขาบอกเอาซื้อเดตตรงเดตต่อ
แล้วมันลงตรงไหนคะเอาจุดที่มันหกกัน
ซื้อกองถ่าน
มันลงตรงไหนนะ
เราวางตรงนี้ใช่ไหมมันคว่ำลงนี่แล้วมันไหลลงตรงนี้ไง
โอ้เข้าพรมแล้วเข้าข้างใน
อ๋อใต้คนขับอ่ะ
มันน่าจะไหลซึมลงพรมแล้วก็ลงตัวถังรถไปแล้วอ่ะ
เข้าพรม
มันลงตัวถังแน่เลย
อย่างนี้
ดูดิ
น้ำปลามันเค็ม เอาน้ำฉีดไปเลย
แล้วมันจะไหลออกไหม
เพราะว่า มันต้องยอมเปียกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าน้ำปลามันเค็มแล้วมันไปโดนตัวถังอะมันจะขึ้นสนิม
ผม
เออ แล้ว
งั้น
ตอนนี้
เค็ม
ผมว่าไป
ยอมเอาน้ำฉีดไปเลยไม่ต้องสนใจแล้วแหละเพราะไม่ได้อยู่ใกล้เครื่องแล้วก็ตากแดด
เออ
หรือ
ตอนนี้
จะเข้าไปร้านฟอกเบาะให้เขา
มันไม่หาย
ไอ้นี่เลย
มีค่ากันมันไม่หาย
เหรอ
ใช่ งานใหญ่เลยถ้าหรือพวกนี้
จริงเหรอ
อืม
เอาน้ำราดไปเลย
เตะจมูกดีจังเลยเขาบอกว่าน้ำปลาดี
รถขนน้ำปลาครับรถขนน้ำปลา
แล้วตรงนี้เนี่ยตรงนู้นไม่โดนนะ
เฉพาะฝั่งของคนขับ
โอเค นี่เอาน้ำยาล้างจาน
แล้วเรามาจะมาพิสูจน์กันฮะ
อ๋อ อ๋อ
มันล้างจานก็ยังกินข้าวได้ไง
อ๋อเออ
ตรงนู้นไม่โดนเนี่ย
ไม่โดน
เราข้างเดียวพอ
โอ้ย
บริเวณใต้เบาะคนขับเอางี้เลยนะ
ใช่ แล้วก็ตากแดด
เคยเห็นไหมคะ นี่อ่ะคาแคร์ตุ๊กคาแคร์
เราเปิดร้านคาแคร์ถ้าทำขายนะ
ผมเคยทำ
รับเฉพาะรถที่น้ำปลารั่วอย่างเดียว
ทำที่โตต้า
อ๋อ ราดเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะพี่ตุ๊ก
ก็ต้องเยอะเพราะ
เยอะเลยเพราะว่าน้ำปลา
เพื่อไล่
ว่า
ครึ่งขวดอะ
มันซึมไปแล้วไง
โอ้
น้ำปลามันครึ่งขวดอะ
น้ำปลามันซึมไปแล้ว
หายเหม็นแน่นอนเพราะว่ากลิ่นเขาจะแบบ
เดี๋ยวต้องตากแดดนะตากแดดนานๆเลย
สาธุ
เพราะเราล้างจานเรายังกลิ่นสะอาดเลย
ดีไม่เข้าแอร์เพราะกินพวกนี้มันจะเข้าแอร์
น่าจะเข้าไปแล้วมั้งพี่ตุ๊ก
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อไม่เป็นไรแล้วตรงนั้น เดี๋ยวเอาเกาะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเปลี่ยนแอร์
จ้ะ
<laughs> โอ้ยสาดอย่างนี้เลยนะคะข้างล่างนี่มันเป็นแอ่งไหมคะ คิดว่าเป็นไหม
ข้างล่างนะเดี๋ยวมันก็ซึมไหลลงข้างล่างเนี่ยมันเป็นรู
อ๋อมันมีรูอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ อีกนิดนึง
เขาเตรียมเงินมา 3-4 พันนะจะไปคาแคร์
กุ้มใจกุ้มใจมากเลย
เครียดนอนไม่หลับ
แล้วรถใหม่เอี่ยมเลยเอาน้ำปลามาเทใส่ซะนี่
กำภูเอ้ย
เวรกรรมเลย เช็ดไปพี่ตุ๊กเช็ดไป รัชนีถ่าย
กลิ่นยังแรงอยู่เลยเนาะ
มันไปซึมเข้านั่นแล้วไง
มันเป็นกลิ่นอะไรแบบรุนแรงขนาดนี้เนาะน้ำปลาเนี่ยไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะ
เราได้กินทุกวันน้ำปลา ไม่เหลือเลย
ไม่กินละ
<laughs> อิ่มแล้ว
คือหายอยากเลยหายอยากเลยครับ น้ำปลาแท้ขนาดไหนก็หายอยากเลยครับ
เข็ดเลย
เข็ดมากเลยครับอย่าหาทำนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมแบบว่าต้องเขตกระบาลตัวเองเลยนะ คือแบบว่าเอ้ยทำไมไม่วางข้างหลังเอามาวางทำไมข้างหน้า
สาวรถกระบะมานะ
โอ้ย
ซื้อหวยแล้วกัน
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วไล่ซื้อในเป๋าตังค์หมดแล้วถ้าออกก็ฮาเลยนะ
เอ้ย กระเป๋าตังค์ผมก็ซื้อไม่ได้เพชรซื้อให้ข้าซื้อให้เพชรซื้อให้หน่อย
อันนี้ใส่ไปอีกนะคะอีกหม้อหนึ่ง
แต่ถ้าตากแดดนานๆนะเดี๋ยวมันก็นั่น
คือไล่น้ำปลาออกมาจากข้างล่าง แต่เนาะที่เท้าอ่ะเนาะ
มันจะอยู่ตามซอก
ใช่
ไอ้พวกน้ำปลาเนี่ยทำใต้ผมมาอยู่แน่นอน
แต่ต้องตากแดดไว้นานๆนะ
ก็เดินแดดเมืองเพชรน่าจะเอาอยู่นะ
โอ้เหลือเฟือ
<laughs> เรายังดำเลย
โอเค
ได้แล้ว
ใช่
ไปนะ เอามันเป็นซอกๆเหรอคะตรงนั้น
มีซอก
คือพรมมันปิดกับไอ้นี่ไงกับ
แต่มีพวกสายไฟอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
นี่ค่ะจุดที่น่าจะเยอะที่สุดก็คือจุดนี้ทีนี้เราก็ล้างน้ำเปล่าค่ะ
เอาพี่ตุ๊กอ่ะ
<laughs> ทำไมคะ
ไม่ชำนาญไม่ชำนาญ
เปียกมาถึงฝั่งนี้ไม่เป็นไรเนาะ เรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อย
อะไรยังไงคะเนี่ย
ตรงมาเลยตรงมาเลย ให้จอดตากแดดให้มันขึ้นเนินนิดนึง ขึ้นมาอีก
เขาให้มันเขาเรียกเอาหินมาหนุนล้อให้มันยกสูงข้างหน้ายกขึ้นใช่ไหมให้มันน้ำไหลออกอะคะ ได้กลิ่นอยู่ไหม
99แล้วฮะ
เดี๋ยวเรากลับไปดมดู
ใช้ทานนี่เลย
มีกลิ่นอยู่บ้าง
ทานไม้
แต่น้อยลง
ทานไม้
ใช่เอาถ่านไม้เป็นกิโลไปเลย
ใช่
ถ่านมันมุนแหละ
นี่แหละ
ถ่านไม่ใช่ก้อนด้วย
ใส่ตรงนู้นเลยนะ
5 นาทีแล้ว
อร่อยไหมเดียว
ยังไม่ได้กินแต่เห็นพี่เน่งกิน
เอา
<laughs> กรอบกรอบกรอบ
อร่อยกันบ้างไหมอ่ะ
เอากลับไปมั่งพี่วิเอากลับไปกิน
มาไกลมากนะ
อันนี้ให้พี่เวียไปอันนี้เอามาให้พี่เน่งกิน
เยอะ
ฉันมาไกลมาไกลเหลือเกินนะคะ
ฮะ
มาจากรัฐแหลมกระบังนะ
ก็อร่อย
แหลมฉบังไม่ใช่แหลมกระบัง
เรานึกว่ามาจากบ้านแหลมนี่
แหลมฉบัง
โอ้มาจากชลบุรีนะที่ว่าจะมา
ไปถ่ายรายการไงแล้วไปเช้าๆอ่ะพี่แมง ประมาณ 6-7 โมงอ่ะเรือเขาขึ้น
เหรอ
แล้วมันสดมากเลยเขาไม่แช่ยานะ
ฮะ
เป็นชาวเรือประมงชายฝั่งธรรมดาไม่ได้แบบว่าไปไกลหลายวัน
นี่เอาปูทะเลมาเหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหม พ่อลองกินหรือยังคะ
กินแล้วก็ตัวหนึ่งแล้ว
ตัวเดียวเอง
ต้องกินกับส้มตำผมว่าจะอร่อยนะ
อันนี้แคลเซียม
มันก็ยังไม่มีอะไรมาแก้มกัน
อ่ะ
โอ้
งั้นเป็นส้มตำแล้วกันนะพ่อนะ
ก็กิน
กินกับส้มตำ
นั่นน่ะ
ด้วยความที่ซื้อมาเยอะนะคะยังเหลือสดๆอีกเขาบอกว่ากินสดๆก็ได้นะคะ จริงค่ะกินกับส้มตำสดๆก็ได้ โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะคลุกแป้งทอดอ่ะ ดูสิ
ฮะ
ปูแป้น
ใช่เหรอ
ปูแป้น
ใช่เหรอ
เนี่ย
เขาจะเอาปอกเปลือกออก
เนี่ย
ไม่นะเขากินทั้งก้าง
ไอ้นี่ไม่ใช่
นี่
เลย
ปูแป้นหรอกปูไอ้นั่นเลย
ปูอะไร
ปูอะไร
ปู
ปูอะไรปูไอ้นั่นลูกเหมือน
ปู
ทะเลที่ว่าปู
กัน
ไอ้นั่น
ตัวใหญ่แหละแต่มันเป็นลูกปูเลยเขาเรียกปูแป้น
ใช่ใช่ใช่
อ่าเลย
ใช่เหรอ
มันจะไม่โตนะ
มันไม่โตมัน
ฮะ
อันนี้ปูทะเลของแท้เลยไม่ใช่ปูแบบ
ไม่โตมันเล็ก ใช่ปูทะเลแต่ว่าตัวมันเล็ก
เอ้าพี่เว้เนี่ยกำลังจะให้ยกไป
เคี้ยวได้เหรอ
นั่นโทรไปถามแล้ว
โอ้โห
เขาบอกว่าก็ต่อมาที่
ซื้อน้ำปลาแท้มา3
เอาไป
ขวด
อันนี้ค่ะคือน้ำปลา
นี่น้ำปลาแท้น้ำปลาหกใส่รถครึ่งขวด
ในแคปมา
ในแคปเลยกุ้มใจเลยอ่ะพี่เหม่งเอ้ย
ถ้าตักข้าวมาแล้วไม่ต้องใช้น้ำปลาพริกค่ะ
น้ำยาล้าง
ยังได้กินน้ำปลาอยู่เลย
ต้องเอาน้ำยาล้าง
อย่าเอาน้ำยา ล้างจานล้างกันกับพี่ตุ๊กเมื่อเช้าเนี่ย
ยังเค็มอยู่เลยเนี่ย
น้ำยาล้างจานนะบางทีมันก็ขัดสีรถได้นะ
แล้วทำไงอะทีเนี้ย ฮะ
ต้องเอาไอ้นี่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไม่รู้ทำยังไง
แบบนี้เราต้องเปิดทิ้งให้ถ่ายเทเลย
น้ำยา
ก็บอกว่า
น้ำยาปรับผ้านุ่มดีกว่า
ต้องเปิดให้อากาศถ่ายเทให้ลมเป่าเป่าไปเป่ามา
น้ำยาล้างจานมันมีความเป็นด่าง
แล้วทำยังไงน้ำยาปรับผ้านุ่มยังไงมีคนเขาพูดอยู่
น้ำยาปรับผ้านุ่มดีกว่าผ้านุ่มปรับผ้านุ่มละลายน้ำแล้วก็ทาชุบเช็ด แล้วก็เช็ดซ้ำ
มาเหม็นเค็มเลยละ
เหม็นเข็มเลยอ่ะเหม็นเข็มเหม็นเข็มเหม็นเข็ม
เหม็นเค็ม
เออ
ยังไม่หายใช่ไหม
ลองยังไม่หาย
ผ่านไปครึ่งวันแล้วนะคะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มหอม
ครึ่งค่อนวันแล้วยังไม่หายเลยนะคะ
เพชรมีน้ำยาปรับผ้านุ่มไหมเพชร
เยอะแยะ
เอาละลายน้ำเลย
เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมาเช็ดหน่อยดีกว่า
เออบุญ
หอมเนาะ
เออมันน่าจะช่วยเรื่องกลิ่นมากกว่านะ
หอมเลยอ่ะหอมเลย กลิ่นดีขึ้นมาเลยค่ะ
พี่ลินไปไหนวะ
อะไรนะ อะไรนะ
เบาะนี้มันน่าจะเอาออกได้อะ
ไม่อยู่กับพื้นนะ
มันจะอยู่ตามซอก
เหรอ
ที่เป็นน็อตที่เป็นหลืบ ที่เราไปเช็ดไม่ถึงอ่ะ
ถึงขั้นถอดเบาะกันเลยทีเดียว ตอนนี้พี่สำเร็จกำลังดูนะคะว่าใช้น็อตอะไร
ข้างล่างมันมี
ไม่น้ำอยู่เดี๋ยวนะ
ข้างล่างมันมีน้ำมันชื้นมันแดดก็ไม่ออกด้วยวันนี้เรื่อง
ปฏิบัติการถอดเบาะจ้ะช่างสำรินขันแล้วนะคะ
อะไร
ถอดน่ะ
พอได้ครับ
ได้แต่อีตอนขาเข้าเนี่ย
ถอดตะกร้อไปแล้ว ถอดตะกร้อไปแล้ว
ก็
ญี่ปุ่นทำเกิน
หลายครั้งแล้วนะ
มันต้องมีบางนาทีว่าเอ้ยอันมันเขายังไง
ตอนขา
ช่วยกันจำเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ให้ดูแล้วกันอ่ะ
ได้ ถ่ายไป
เป็นไงคะ
ดูฮะ
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไปโดนอะไรครูด จะเช็ดเช็ดเช็ดเนี่ยครูดไปครูดมาเนี่ยดูดิแดงหมดละ
ลุยมากอะเนี่ยสงสารจังเลยเนาะโอ้โห ไม่น่าเลย
น้ำปลาขวดเดียวแท้ๆ
น้ำปลาขวดเดียว
เอาละครับท่านผู้ชมครับออกมาแล้วครับ
โอ้ ยเก่งจังเลย รถคุณกำภู
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ
เอ้ยเบาะทั้งเบาะเลยค่ะ
อันนี้เลยครับ นี่เลยครับ
เอ้
เป็นไงฮะนี่
ย เก่งมากเลยพี่สำลิน
เอ้ย เอาเราจะเปิดร้านคาแคร์แล้วนะครับ ไข่น้ำปลาหกใส่ก็มาที่ร้านเรา
ไหนดูสิ
อันนี้แหละเรื่องใหญ่
โอ
มันไม่
้ย
อันนี้แกะไม่ได้ละมั้ง
ได้ครับมันมีปิ่นอยู่
ต้องแกะอีกเหรอ
ใช่ครับถ้าเราจะออกนะ มันเป็นปิ่น
เนี่ยเดี๋ยวนี้ดูดิ
เราเละเช็ดข้างในข้างใน
มันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะพี่ลิน
เพราะนะมันมีรูออกได้มันมี
เออเดี๋ยวนะ มันก็น่าจะหกแค่เพราะแค่ตรงนี้แหละผมว่า
ใช่มันไปได้นะ
เนี่ย
ไปได้นี่มันไปตามเนี่ยไปออกทะลุไปนู้นนะ
อ๋อเอาน้ำราดเลยงั้นอ่ะจะมีสายไฟไหม ใช้วิธีเทราดอีกรอบสิ อาจจะหายก็ได้นะ
เทเลยใช่ไหม
เพราะมันยังไม่แห้งนี่ใช่ไหม
เออ
ก็ให้มันเปียกต่อ
เทเลยไหมพี่ลิน
ก็ได้อยู่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแห้ง ให้มันหอมกระจุยกระจุยกระจายเลย
มันมีรูออกอยู่นะ
มันมีรูน้ำออก
แต่ว่าเดี๋ยวมันไอ้ตรงนู้นเนี่ยมันจะหน้าน้อย ไอ้ตรงที่มันจะมีตัวหน้า
เออน้ำไหลออกอยู่นะโอเคอยู่
ออกตรงไหน
แต่ค่อยๆไหลออก
เห็นละ ลาดมันไปเลย
มันหกจากตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันไหลลงไปใช่ไหม
มันน่าจะหกอยู่แถวๆเนี้ยแล้วก็ไหลลงมาตรงแอ่งเนี่ย มันเป็นแอ่งกระทะเนี่ย
ทุก หลืบทุกศอกเลยป่ะไอ้
ถ้ามันทำได้ก็อยากจะเช็ดให้มันทุกสึบลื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 บเลยล่ะ
หอมแล้วนะเนี่ย หอมน้ำยาปรับผ้านุ่มมากมาย อู้นั่นไงอยู่ในหลุมนั่นน่ะอีกกือหนึ่งอันนี้อ่ะ เอาผ้าแห้งซัก มันจะมีหลุมมีร่องอยู่เยอะนะเนี่ยรถอย่างแบบนี้เนาะ
ขอบขอบครับ เนี่ยขอบขอบเนี่ย
จุ่มๆนานๆให้มันซึมก่อน
ขอบขอบ
เปียกเลย โอ้โห เอาไปอีก3ผืนเลยอะ เอาให้มันแห้งสนิทเลย ดูสิ มันยังมีน้ำอยู่กดลงไปทิ้งไว้เลยมันยังมีน้ำอยู่นิดนึงเมื่อกี้ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ <laughs> พี่อย่าให้มันไดไหม้นะ
โอ้โห กลัวแต่ใดไหม
แต่กว่ามันจะแห้งไง ก็ต้องใช้ไปหยุดไปอ่ะให้เขาพักมอเตอร์เขาด้วยนะ พี่กำภูฝากน้ำปลาไว้ขวดหนึ่ง
โอ้ พอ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 ครับพอแล้วครับ โอ้ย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 เลิกกินน้ำปลา3 ปีครับ
นี่ค่ะขวดนี้เลย
พอแล้วครับ
หกไปครึ่งขวด
ทั้งวันเลยครับ
โอ้ยนี่แหละค่ะทำเอากำภูเหงื่อซกเลยนะคะ
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับคู่กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผัก กะแยงหินหิน